ตั้งแต่เด็ก6 เดือนเป็นต้นไปได้เลยนะคะ
แล้วก็อองฟองอ่ะ
ปวด
แต่อันนี้โคตรหอม
เอนฟาเนี่ยเป็นสินค้า
ไปยังไงแล้วเนี่ย
relax ไง
สำหรับเด็กเนาะซึ่ง
ไปแล้ว
ใช่
ไม่ต้องกลัวเรื่องแพ้ไม่ต้องกลัวเรื่องแพ้
อันนี้ต้องกด
อ่อนโยนมาก
พี่พีท
และ
ให้พี่พีดม
ปลอดภัยต่อทะเลด้วย
ๆแต่พี่บอกว่าอันนี้หอมมาก
หอมมาก ลอง
มันแบบ relax อะ
ช้าก่อน
ไหนนะมานี่นะ
กลิ่น
พี่พีต้อง
อันนี้
ดีมาก
กดเพิ่มแล้วค่ะ
ใช่ไหมอ๋ออันนี้อ่ะ
อันเนี้ยผู้ใหญ่ใช้ได้ อันเนี้ยหนูขอแนะนำขออนุญาตนอกเรื่องเลยสำหรับอันเนี้ยเพราะว่ากลิ่นนี้สีม่วงหอมมาก
พี่พีต้องกดเพิ่ม
มีใครเคยใช้ไหมตัวนี้เป็นตัว relax คือใช้แล้วมันรู้สึกมันผ่อนคลายมันสบายๆคือทาก่อนนอนหนูว่าแบบ เป็นกลิ่นที่ถูกต้อง
อ่ะ
คือหอมมาก หอมไหม หอมไหมมีเธออ่ะ อ่ะ
มีเธอหอมไหมกลิ่นนี้ไหนลองซิ
แล้ว215บาทเองพี่บุ๋ม
เราจะได้ซื้อสีเพิ่ม
หอมมาก
แต่จะบอกว่าอาร์ต
215 บาท
เออหอมโอ้กลิ่นนี้หอม
ทอยอ่ะอาร์ตทอยเขาตั้งใจทำมากนะเพราะว่า
น้องผ่อนคลายอ่ะ
detail ของอาร์ตทอยอ่ะ
อ่ะให้ดูใกล้ๆ
คือ
ต้องกด
ดีมาก
อุ้ยมี
ยอม
หอมหอมสีม่วงหอม
ถังไอ้นี่ด้วย
มีถังออกซิเจนนะครับ
ปกติน้องใช้แต่สี
หอ
แล้ว
ฟ้า
มมากหอมเนาะ
แว่นที่เขาทำมาให้เราเหมือนของจริงเลยคือใส่แล้วตาบอดเลยมองไม่เห็นอะไรเลยเนี่ย
หอมไหม
เพื่อ
ไหนคะพี่พี
นี่ครับ
แนะนำลายพี่พีทเลย
น้องพระทอง
เหมือนมาก
ลงไปช่วยเต่าไม่ได้
แต่อันนี้น่ารักอ่ะ
มองไม่เห็นจริงๆ
แต่ดูผู้ชายก็น่ารักนะ พี่ปูค่ะ อันนี้ถูกต้องนะคะ มีปูด้วยดูดิ
ใช่เดี๋ยวพี่ปูจะ
แต่อันเนี้ยพี่ปูมี
น่ารัก
กดละ
ลูกชายอ่ะ พี่ปูก็ต้องกดอันนี้ด้วยป่ะ
มีปูแล้วก็แก้มบุ๋ม
ใช่นี่ไง
แต่ชอบอันนี้ชอบอันนี้เพราะว่ามีปู
นี่ไงอ้าว
ทำไมอ่ะ
ก็มันเหมือนในตัวนี่ไง ใน
แอเรียลเหรอ
เนี่ย แอเรียล
แต่มันผมยาวดีเนาะ
เขาบอกใส่แว่นแล้วเท่
ใช่แต่ผมคนละสีกับแอเรียล
ใส่ตลอดใส่ตลอดพี่พีต้องใส่ตลอด
ได้ครับ
พี่พีต้องใส่ตลอดนะ
ทำไมดีอ่ะ
ทำไมน้องชอบอันนี้
อุ้ยเอาไหนดีอ่ะ
พี่พีใส่ตลอดห้ามเอาออก
ทำไมหนูชอบอันนี้อ่ะ
คันหัวเกาไม่ถึงทำไงอะ
เนี่ยทำไมมี
ถอดมัน
เอาเท่ไหมคะ
เธอชอบอันเนี้ย
โอ้ยเอ้า
อุ้ย
หนูชอบอันเนี้ย
อันนี้น่ารักใช่ไหมพี่เธอ
นี่คือบอกเหมือนแม่เลย
ทุกคนของคือดีมากนะครับ
เหมือนแม่เลยเหมือนแม่ตอนนี้เลย
หนูชอบโลชั่นมาก หนูจะกดโลชั่นสีม่วง เธอเชื่อฉันว่าโลชั่นสีม่วงอันนี้หอมมากกลิ่นดีมาก ตกลงมีคนตอบหนูยังว่ามีใครใช้ไหม มีคนตอบหนูปะ
มีใครเคยใช้สีไหนบ้าง
ซื้อตามกบแล้วค่ะ
อ่า
จริงๆคือมันเท่ากับเราได้ช่วยน้องเต่าด้วยนะครับอันนี้เหมือนทำบุญ
ลาเวนเดอร์หอมจริงราคาถูกกว่าที่เคยซื้อมา ซื้อเพิ่มได้เลยแม่ ตัวเดิมสินค้าด้านในเป็นตัวเดิมถ้าพี่สนใจอันไหนถามได้ค่ะปากตะกร้ามีเธอ
น้ำเรียวเหรอใช้อยู่ค่ะ
อันนี้หอมมากจริงๆนะ
แต่แพ็กเกจใหม่สวยมาก
250 ml อ่ะ ในราคาแค่เท่าไหร่ 220 215 บาทเองอ่ะ
215 บาท
อันนี้คือต้องมี
215
หนูจะไว้บ้านนี้หนึ่งบ้านนู้นหนึ่ง
นี่วันนี้ฉันได้ส่วนลดเหมือนเขาแล้ว
กด 2อันจบ
ได้เท่าไหร่ 215 เหมือนกัน
เข้ากับรหัสปกติ
หอมมาก อันเนี้ยวันเนี้ยหนู
อุ้ยอย่าลืมเก็บคูปองนะคะเพื่อน
ชอบมากรอบที่เราไม่มีนี่อันเนี้ย
หนูไม่เคยดมกลิ่นนี้เลย
ไม่มีไม่มีค่ะไม่มี
ชอบมาก อันไหน
ใช่กลิ่นนี้แหละหอม
พี่ปูเพิ่งเห็นสีนี้เหมือนกัน
หอม สีฟ้าก็หอม
ใช่สีฟ้ามีเธอใช้อยู่สีฟ้า
สีฟ้าจะหอมแบบแป้งๆ ถ้าใครชอบกลิ่นแป้งๆ เอาสีฟ้าไป อันนี้ก็หอมมาก
ไหนมีเธอแบมือสิ
มีเธอใช้สีฟ้า
มีเธอแบมือ
หอมจริงอันนี้ผู้ใหญ่ใช้ได้ถูกต้อง
อืม
จะหมดขวดแล้วใช้ครีมทาผิวกับสบู่โฟมอยู่ค่ะ
ใช่ไหมกลิ่นมันหอมแล้วติดทนด้วยกลิ่นอะ
บ้านพี่ปูก็ใช้แต่อองฟอง
ได้ของแถมไหมสีม่วงสีม่วงอ่ะไม่ได้ของ
หนูก็ใช้
ลูกพี่ปูยังเด็กอยู่ไง
แถม สีม่วงอ่ะไม่ได้พวงกุญแจแต่น่ารักมากนะแพ็กเกจพวงกุญแจที่มันออกมามันจะเป็นอย่างนี้เลยเห็นป่ะเนี่ยมันจะเป็นกล่องแบบนี้มาให้เราเลย
พวงกุญแจจะอยู่ในกล่องเลย
แล้วเราก็ได้พวงกุญแจอยู่ด้านบนด้านในเป็นของให้แบบนี้น่ารักมากคือทำน่ารักมากแล้วเรายังเลือกพวงกุญแจได้ว่าเราจะเอาตัวไหนด้วย
ใช่ค่ะ เราเลือกได้
หน้ากล่องเขาเป็นผู้ทีบินทาทองหมดเลยเหรอ
โลชั่นกันแดดอันไหนทาหน้าได้เดี๋ยวพี่ปูถามให้นะคะแป๊บหนึ่ง
ไม่หน้ากล่องเป็นลายค่ะ
นี่ไง
มีทาหน้าเขาบอกว่า
นี่ทาหน้าทาตัวได้เลย
ใช่ข้อหาของทาหน้า
ตัวนี้ค่ะปักตะกร้านี้ได้เลยฟางที่มีพวงกุญแจ
ได้เลยค่ะ มา
เอาอันนี้เซตนี้ไปเลยแล้วพี่เลือกตัวตุ๊กตาเอาว่าพี่อยากได้ตัวไหนในราคา350 บาทตัวนี้เด็กเด็กกี่ขวบขึ้นไปทาได้นะ
6 เดือนค่ะ
6 เดือนขึ้นไปค่ะ
6 เดือนขึ้นไปทาได้แล้วเป็น กันแดดที่ทาหน้าและทาตัวได้ในอันเดียวกันเลยจบ
ทิชชู่หมดแล้วเหรอคะ
แล้วอย่างน้อยเราก็ได้ช่วยแบบสนับสนุนด้วยนะคะสนับสนุนแบบช่วยเหลือน้องเต่าด้วยนะเดี๋ยวหนู่อธิบายคร่าวๆให้ฟังตัวโลชั่นกันแดดนะคะอ่ะตัวโลชั่นกันแดดตัวนี้นะคะ
ใช
SPF 30 PA บวกบวกนะคะตัวนี้นะป้องกัน UVA UVB นะ
กินไม่ได้นะ
30 SPF 30 เนอะแล้วก็มีตัวของวิตามินผสมอยู่ในนี้ด้วยทำให้ผิวชุ่มชื้นทาได้ทั้งหน้าทั้งตัวเลยแล้วก็ตัวนี้อายุใช้งาน3 ปีแต่ว่าต้องใช้ให้หมดตั้งแต่ ภายใน1 ปีถึง6 เดือนก็คือถ้าเปิดใช้แล้วนั่นเองนะคะใช้ตั้งแต่6 เดือนขึ้นไปอันนี้ใครเอากดได้เลยอันเนี้ยราคาดี
จริงอัน
แล้วได้พวงกุญแจด้วยจบอย่างน้อยก็ได้สนับสนุนแบบช่วยน้องเต่าอีกหนึ่งนึกออกมาแม่เนี่ยแม่จะกดวันนี้แบบสนับสนุนอันนี้อยากเอาไปใช้หอมๆอันนี้หนูบอกเลยมันแอบมีความแบบ
ใช่
คนนอนด้วยสบายจะรูจมูกอะ
ทาตอนก่อนนอนใช่ไหมพี่บุ๋ม
ทาตอนก่อนนอนเพราะว่าตัวนี้มันตัว
จะหอมแบบ
ทาก่อนนอนได้เลย
relax พอมันตัว relax มันทำให้เราผ่อนคลายตอนจะนอนนึกออกปะมันจบ นี่
เพื่อนๆเพื่อนๆดูในตะกร้านะคะ
พี่จุ๋มไปโชว์ตัวหน่อยเร็ว ไปโชว์ตัวหน่อย
มันจะมีให้เลือก3ลายแบบนี้ เพื่อนๆอยากได้ลายไหนก็คือกดได้เลยนะคะ
195
เลือกลายพวงกุญแจที่ชอบได้เลยค่ะมี 3 ลาย
ราคาดี ราคาดีมาก
จริง
อันนี้ 195 บาทค่ะพี่ปูสำหรับกลิ่นนี้
ๆไม่เข้าเหรอ
ว้าว
แต่ละกลิ่นราคาจะแตกต่างกันนิดหน่อยค่ะ แต่ว่าหอ
อ่ะตัวนี้
กลิ่นนี้ 195 บาท
มมาก ใช่
แล้ว
มา
flash sale เฉพาะ
คือกลิ่นหอมทุก
ใกล้ๆ
ในไลฟ์
กลิ่นนะหอมทุกกลิ่นกลิ่นเขาแบบดีมากจริงๆแล้วติดทนมากเลย confirm เพราะจากผู้ใช้จริง
วันหมดอายุดูตรงไหนคะ
มีเธอใช้จริง
จากผู้ใช้จริงจริงๆน้องมีเธอก็คือใช้จริง
Extra Mile
วันนี้แม่ไม่ต้องรอ flash sale หรือว่าอะไรนะไม่มี flash sale อะไรเลย
กลิ่นนี้ 195 บาท195
ใช่ถือว่า
บาท
เพราะว่าลายนี้เรามาเราใช่
ทำบุญ
แต่เรามีอันนี้
อ้าวของใครนี่
นี่อย่าลืม
กลิ่นเนี้ยจะคล้ายกันแบบเนี้ยเลย
เพราะมีคนถามหลายตะกร้ามากนะพี่ปูว่าหมดอ่ะมีสบู่อะไรสีม่วงที่เป็น
ค่ะ
ทำไมหน้าน้องไหลสว่าง
ซองเติมหรือยัง
สีม่วงที่เป็น
หืม
เดี๋ยวพี่
ทำไมหน้า
ซอง
ปูบอกให้อันไหนคะ
พี่มืดน้องไหล
แล้วก็
สบู่โฟมสีม่วงสบู่โฟมสีม่วง
ฟังดูซิเดี๋ยวบอก หนูบอกลูกค้าเดี๋ยวพี่ปูบอกลูกค้าให้ค่ะ
โอ้ย
อุ้ยอันนี้หอม
ทุกคนอยากได้อะไรบ้างนะครับ
พี่ปูกับพี่จุ๋ม
ทิชชู่เปียก
ให้แสงพี่ก่อนน้องไหล
ทิชชู่เปียกค่ะ
ทิช
เปียก
ที่เป็น
ชู่เปียก
แจ้ง
มาพี่จุ๋มมาอ่า
เติมค่ะ
ไม่น้องไหลยืนเลย
บอกพี่เบล
มีเธอใส่ไหม
ไม่หอมอ่ะหอมตลบอบอวน
หอมไหมหอมกลิ่นแบบเด็กๆอ่ะกลิ่นแบบ มันไม่เวียนหัวอ่ะกลิ่นแบบหอม ทุกคนแนะนำจริง
อุ้ยมันมีตัวน้ำยาปรับผ้านุ่มด้วยนะ
ใช่น้ำยาปรับผ้านุ่มเขายิ่งหอมเลย
จริงๆบางอย่างมันถูกมากเลยนะ
ๆ พี่บุ๋มเชียร์กลิ่นนี้นะ อันนี้ที่มีเธอใช้กลิ่นนี้ตลอด
จริง
ส่วนกลิ่นนี้นะ ส่วนกลิ่นนี้นะคะกลิ่นนี้คือ ตอนนี้ราคา 195 บาท
เอาล่ม
น้องมีเธอกลิ่นไหนคะ
โลชั่นกันแดดอันไหนทาหน้าได้
ทาหน้าได้นะคะ
ก็คืออันที่พี่บุ๋มบอกเลยคือตัวนี้
ที่มีเต่าใช่ไหม
ใช่
หน้าสองค่ะ
อันนี้นะคะนี่ ทาหน้าได้นะคะ เด็กตั้งแต่ 6 เดือนใช้ได้เลยนะคะอันนี้ แถมช่วยอนุรักษ์ปะการังใต้ทะเลด้วยนะ
ใช่ มันจะมาเป็นเซตแบบนี้ค่ะ
กับสัตว์ใต้ทะเลนะคะนี่
ไอ้ร้านที่มา